นอกจากโรงเรียนนี้เขาจะเน้นการสอนดนตรีไทยอย่างอังกะลุงแล้ว เรื่องหลักวิชาการเขาก็ไม่แพ้ที่อื่นนะคะ แม้คุณครูจะมีอยู่อย่างจำกัด แต่ที่นี่เขาได้ใช้วิธีการสอนแบบทางไกลผ่านดาวเทียม ก็ต้องบอกว่าเด็กๆได้ความรู้แล้วก็เก่งไม่แพ้ใครเลยค่ะ
ต่อไปตัวอะไรหรือว่าชอเชอ ต้องอ่านว่าชอเชอนะคะ
ค่ะผอ.คะการเรียนโรงเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยเป็นยังไงคะสำหรับที่นี่
ครับ ครับเป็นการจัดการเรียนการสอนโดยมีโรงเรียน ไกลกังวลฮะวังไกลกังวลของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเป็นโรงเรียนแม่ครับ
ค่ะ ก็คือเป็นโรงเรียนตัวอย่าง
ครับผม
เลยใช่ไหมคะที่มีมานานแล้วใช่ไหมคะสำหรับโครงการนี้
ครับ มีมานานนะครับ
อ๋อค่ะแล้วเราได้มีการเรียนรู้จากสถานีผ่านดาวเทียมอย่างนี้ยังไงบ้างคะ
ครับโรงเรียนวัดใหม่ก็ได้รับความกรุณาจากมูลนิธิประเสริฐทัศนีพุ่งกุมารฮะ
ค่ะ
ท่านกรุณามาติดตั้งเครื่องรับให้
อืม ค่ะ
ทั้ง6ห้องเรียนครับ
ค่ะสอนเด็กระดับไหนคะ
เราใช้สอนตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เลยครับ
จะสอนสลับกันไปกับคุณครูที่มีอยู่แล้วแบบนี้หรือเปล่าคะ
คุณครูจะเป็นผู้กำกับมากกว่าครับคุณครูเป็นผู้ดูแลครับ
อ๋อคุณครูก็จะมีคุณครูดูแลอยู่ด้วย
ใช่ครับ เมื่อจบการเรียนการสอนแล้วเนี่ยครูจะต้องสรุป
อ๋อต้องสรุปให้ด้วย
การเรียนครับ
ค่ะ
และครูจะต้องเป็นผู้กำกับอยู่ในห้องตลอดเวลาครับ
ค่ะ ค่ะแล้วจะถามการถามตอบแล้วคะบางทีการเรียน
การตอบถามครับนักเรียนเขาจะโต้ตอบกับ
ก็อาจจะยาก
คุณครูที่สอนอยู่
อยู่ในห้องอยู่แล้ว
ในห้องอยู่แล้วครับ
อืม
ครับแต่ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจก็จะต้องมาถามครูที่กำกับอยู่อีกทีนะครับ
อ๋อซึ่งคุณครูเองเนี่ยก็
ครับ
มีความรู้ตามที่วิดีโอได้สอนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับบางอย่างคุณแนนครับจะต้องรับว่าครูนี้ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเด็กเหมือนกันบางวิชาครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นับได้ว่าเป็นวิธีที่ดีมาก เพราะว่าการเรียนการสอนแบบนี้ นอกจากจะทำให้ครูได้เรียนรู้ไปพร้อมกับเด็กๆแล้ว ที่สำคัญคุณครูเองก็จะได้เก่งหลายๆด้านอีกด้วย
พอบอกว่าเด็กๆเนี่ยเรียนกับทางมูลนิธิไกลกังวลซึ่งเป็นทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยนะคะความแตกต่างที่เราเห็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยผลการเรียนเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากเรามาใช้ การเรียนการสอนผ่านดาวเทียม
ค่ะ
ก็ทำให้ผลการเรียนของนักเรียนนี่ดีขึ้นเราจะเห็นจากการสอบ O-NET และ NT ของนักเรียน
อืม
ครับสูงขึ้น
ค่ะ
เรามีผลการสอบตั้งแต่ปี 51 ถึง 53 เนี่ย
ค่ะ
สูงกว่าระดับชาติทุก
อืม
กลุ่มสาระ
ค่ะ
ทั้งชั้นป .6 และป.3
ซึ่ง
ครับ
ค่ะซึ่งจริงๆที่นี่เองก็จะเห็นมีกราฟของโรงเรียนอยู่แล้วด้วยทั้ง
ครับ NT
การสอบ NT แล้วก็การสอบ O-NET ด้วยอันนี้เฉพาะของป .3 หรือเปล่าคะหรือว่าจะมีทุกระดับชั้นนะคะแบบนี้
ครับ การสอบระดับชาติ NT และ O-NET นะฮะทำกับป.3
ค่ะ
และป.6 ครับ
อ๋อค่ะผอ.มองว่าเป็น
ครับ
ปัญหามันเกิดขึ้นจากตรงไหนคะเอ๊ะทำไม
ครับเรา
เรียนจากทีวีมันถึงได้สูงมากขนาดนี้
ครับ เราก็เคยเปรียบเทียบกันฮะว่าระหว่างโรงเรียนเอกชนก็ดี
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนขนาดใหญ่ ก็ดีนะฮะแต่ว่าผลการเรียนของโรงเรียนวัดใหม่เนี่ย
อืม
แล้วก็อีกหลายๆโรงเรียนที่ใช้ไกลกังวลเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเขาวัดทุกสาระ
ค่ะ ค่ะ
บางโรงเรียนเนี่ยก็มีครูที่ ไม่ขาดความรู้ในเรื่องในสาระการเรียนนั้นครับแต่ถ้าเราเรียนกับกังวลเนี่ยโอเค
อืม ค่ะ ค่ะ
ครบเวลาครบหลักสูตรครับ
ค่ะในส่วนของเด็กๆที่เขาเรียนกับสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องมีวินัยในการเรียนด้วยไหมคะเพราะว่าคงไม่มีใครจะมานั่งบอกว่าต้องมานั่งอยู่ในห้องต้องมานั่งดูสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคงจะไม่ใช่แบบนี้
ครับ ถูกต้องเลยครับ ใช่ ใช่ครับ ต้องสร้างวินัยครับ
อืม
เด็กๆเขาจะเขียนวันที่มาจากบ้าน
อ๋อค่ะ
พอเริ่มชั่วโมงปั๊บนี่เด็กๆเขาจะพร้อมเรียนเลยครับ
อ๋อค่ะ
พร้อมที่จะเรียน เรื่องวินัยเนี่ยครูต้องกำกับ
ค่ะ
ถ้าเรากำกับตั้งแต่ชั้นป.1 ขึ้นมาเนี่ยเด็กๆเขาก็จะ มีวินัยในการเรียน
อืม
ครับ
ค่ะ
การบ้านเสร็จหมดครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงกิจกรรมของเด็กๆบ้างนะคะเด็กๆที่โรงเรียนนี้เขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างอะคะ
ครับ กิจกรรมที่โรงเรียน นอกจากกิจกรรมในห้อง แล้วนะครับเราก็มี กิจกรรม ที่จะเสริมรายได้ให้กับนักเรียน
ค่ะ
ครับเช่นการทำกระถางปลูกต้นไม้
อืม
การทำโต๊ะสนาม
ค่ะ
ครับ
ทำโต๊ะสนามทำกระถางต้นไม้
ครับ ครับผม
ทำอะไรยังไงคะทำให้มันเป็นอะไรคะ
กระถางต้นไม้นี้ก็สืบเนื่องมาจากโรงเรียนนั้นน้ำท่วมบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ต้นไม้ตายหมดเราก็คิดหาวิธีกันเราก็ไปซื้อกระถางแม่แบบมาแล้วก็เขาก็มาแกะแบบครับแล้วก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ทำใช้ในโรงเรียนแล้วก็จำหน่ายได้ด้วยครับ
อ๋อทำเป็นกระ
อย่างที่คุณเห็นตั้งอยู่
อ๋อที่ทำเป็นกระถางนี่คือทำที่นี่ทำเองเลยใช่ไหมคะแล้วก็จำหน่ายด้วยเหรอคะ
รอบๆโรงเรียนนี่แหละครับ ทำเองเลยครับ ครับจำหน่ายด้วยครับ
อ๋อแล้วก็จะจำหน่ายให้กับใครที่ไหนยังไงบ้างคะ
ในเบื้องต้นเราก็จำหน่ายกับโรงเรียนครับ
อืม โรงเรียนใกล้เคียง
กับโรงเรียนแล้วก็บ้านฮะ
ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆนี้ก็มาซื้อโต๊ะอย่างโต๊ะนี้ซื้อไปใช้ประจำบ้าน
อืม
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างรายได้ให้กับทั้งโรงเรียนแล้วก็เด็กๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แม้ว่าจะเป็นตัวเงินที่ไม่มากนัก แต่ก็สร้างความภาคภูมิใจทั้งคนสอนแล้วก็คนเรียน ที่สำคัญเด็กๆเขาก็จะมีวิชานี้ติดตัวไปด้วยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างโต๊ะนี่เด็กๆเขาทำอะไรได้บ้างอะคะ
ครับ เด็กๆครับก็จะต้องเริ่มจากการผสมปูนเด็กๆก็ทำได้แล้วครับ
อ๋อต้องเริ่มตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ
มันเป็นงานที่หนักนะแต่เวลายกก็ยกหลายๆคนแต่ถ้าว่าเวลาเราทำเนี่ยก็วางอยู่กับพื้นครับ
ค่ะ ค่ะเป็นโต๊ะเหมือนคล้ายๆหินอ่อนเหรอคะ
ครับ
ที่เด็กๆทำอะเหรอคะ
ใช่ครับเราปูด้วยกระเบื้องครับ
โอ้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ <laughs> มี
ครับ
คนที่มีความรู้นี่มาสอนให้เด็กๆเลยอ่ะ
นักการครับนักการคุณสมจิตอ่ะเป็นนักการภารโรงที่นี่
อ๋อ อืม ซึ่งมีความรู้เรื่องนี้ก็มาสอนให้เด็กๆด้วย
ครับบ้านเดิมเขาอยู่ ที่สิงห์บุรีก็ทำศาลพระภูมิขายครับ
อ๋อค่ะก็เลยมาสอนเด็กๆแล้วทีนี้เด็กๆทุกคนได้เรียนเหรอคะหรือว่าจะเลือกยังไงอะคะ
ครับ ครับก็มีกลุ่มสนใจครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นเราก็ให้เด็กๆได้ลงไป ทำด้วยกันหนักๆเขาก็จะเหลือกลุ่มสนใจเด็กๆที่สนใจก็จะมาทำแล้วก็จะมีรายได้กลุ่มนี้จะมีรายได้
อืม ค่ะ
อีกกิจกรรมที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือกิจกรรมรักการอ่าน ที่เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้น้องๆ ได้มีทักษะในการรักการอ่าน แล้วก็สามารถที่จะไปบอกเล่าได้ ลองไปฟังกันดูเลยค่ะ
จนมาถึงหน้าผาแห่งหนึ่ง จึงพบโพรงถ้ำโอ้โห ไกลขนาดนั้นใครจะเก็บได้ แล้วรู้ว่าใครจะพาเราไปเก็บองุ่นในถ้ำมืดๆ น้องๆช่วยพี่ยีราฟยืดคอหน่อยค่ะ เย้ เก็บองุ่นสีรุ้งได้แล้ว พวกเราพากันไปเก็บผักกาดสีแดงต่อกันดีกว่า